มาพี่น้อง เผื่อถ้าใครอยากเอาแบบนี้ อยากให้อยากอยากได้ใบพัดของลอตโต้แล้วก็ได้แผ่นเพจ แผ่นเหล็กนะเอาอย่างนี้ก็ได้ชุดชุดแบบนี้ลอตโต้ก็ทำให้ สำหรับคน ที่มีมอเตอร์นะที่มอเตอร์มีมอเตอร์ทำโครงสร้างเป็น หรือถ้าจะ เหลาใบอะไรมันจะยุ่งยากเนาะ อยากได้อย่างเงี้ยไปหมุนเลยอย่างเงี้ยเนี่ยสี่พันหกเนี่ยลอตโต้เอา แบบนี้พี่น้อง ลงยูรีเทนให้กับทาสีกันสนิมให้ คือพี่น้องอยากไปพ่นก็เอาไปพ่นเอาเอง ตั้งศูนย์ ตั้งศูนย์ให้ นี่แหละสี่พันหก เนี่ย ทั้งเจาะ คือสั่งใบพัดด้วย เหลาให้ วัตถุดิบเยอะอยู่นะถ้าใครอยากได้ร้อยยี่ ร้อยยี่นี่ก็สามพันหกเนาะ สามพันหก เหลาเหลาไปให้ คือคือขั้นตอนนี้มันจะยุ่งยากนะ มันต้องใช้ทักษะของช่างสักนิดหนึ่งนะพี่ ก็จะมีตั้งศูนย์ เออ ทำไปให้ อย่างเงี้ย แล้วก็ได้ได้ได้สองอย่างนี่แหละ หรือถ้าใครไม่มีอยากได้ตัวนี้เพิ่มก็ก็ก็มีนะถ้าหาไม่เป็น ไอตัวทำให้มันเอียงออกมายี่สิบองศาทำให้มันหลบพายุแบบนี้ก็มีนะ มีหมด ใบกระดานอย่างนี้ก็ไปสามร้อยบาทเนี่ย ไม้กระดาน ลงยูรีเทนให้พวกนี้ก็ลงยูรีเทนให้ลงสีกันสนิมให้ นะอันนี้สามร้อยเผื่อใครอยากได้คือถ้าเราจะไปซื้อแผ่นใหญ่หรือว่าจะตัด มันก็เสียเวลาใช่ไหมล่ะ แล้วโต๊ะนี้จะทำแบบนี้ไปให้ เล้าดีๆเผื่อใครนะนี่สามร้อย นี่นี่ชุดสี่พันหกเป็นแบบนี้ ชุดใบร้อยยี่ ชุดใบร้อยยี่ชุดใบร้อยสิบ สามพันหกห่างกันพันหนึ่ง นี่ดีเด้อ ใหญ่เด้ เจาะเรียบร้อยพวกนี้ก็ทำเรียบร้อยให้เห็นไหม ตอนนี้ท่านรออยู่สองอาทิตย์แล้วพี่น้อง เพราะว่าใบหนึ่งมันบิด ได้เหลาใหม่เออนี่ได้เหลาใหม่ มีอยู่เด้ ทำสิบใบเสียสองใบนะได้เหลาใหม่ ทำไปแล้วนี่มันก็เลยเลยได้รองานเพื่อนเพื่อนมันนี่แห้งไปแล้ว พร้อมลงยูรีเทนแล้วล่ะแต่จริงคือกำหนดจะส่งวันนี้แหละ ต้องมารอใบตัวนี้อีกสามวันสี่วัน รอให้มันแห้ง แล้วโตก็จะปรับน้ำหนักไปให้ ปรับน้ำหนักไปให้ ปลายใบเดินตรงกันไหมดูมันเบียดงอไปด้านไหน แค่นี้ ก็แค่เอาไปเข้า มอเตอร์ด้านหลังเจาะไปให้แค่นี้ จบเนาะ คือถ้าซื้อเป็นชุดหนึ่งหมื่นหนึ่งเด้ชุดใบร้อยยี่หมื่นสี่ร้อยบาทเด้ มันแพง ใครทำโครงเป็นหาทำ เหล็กเป็น มันไม่หักง่ายๆเด้ นี่แหละ สี่พันหกนะเผื่อใครอยากได้ วัตถุดิบก็มีเราเป็นท่อนเดี๋ยววันหลังลอตโต้จะมาอธิบาย ใครจะเอาไปเหลาเองก็มีทำเป็นท่อนไปให้ ทำควักไปให้คือไปเอากระดาษทราย แบบเนี้ย ขัดเอาเอง ก็มีในราคาถูก ไม่ต้องถ้าถ้าซื้อเป็นชุดอย่างนี้คือสำหรับคนไม่ไม่มีเวลานะคือเขาจะได้ไปหมุนเลย ท่านได้เอาอย่างนี้ก็ได้เนี่ยคือได้ ได้เอาฝีมือของลอตโต้นะไปชม เผื่อถ้าใครอยากใช้ฝีมือตัวเองก็ มีเป็นท่อนมีมีขาย ตัดร้อยยี่ร้อยสิบ พันแปดพันห้าประมาณนี้ เดี๋ยวตัดเป็นท่อนวัด วัดสูตรไปให้ คือไปทำเอาเอง ก็มีเด้อ เดี๋ยวลอตโต้จะมาทำคลิปลงนี่นะสี่พันหกชุดแบบนี้ แผ่นเพจพร้อมใบพัดลงยูเทปให้ไปทำสีเอาเอง เนี่ยต้องมามาเจาะอันเนี้ยต้องมามาปรับหน้าใบตรงนี้คือขั้นตอนที่ยังยากอยู่ สำหรับ คนที่ไม่ใช่ช่างของของมันโดยตรงนะ คือลอตโต้ทำมาหลายตัว จะพอเดาออกว่าแบบไหนมีปัญหาแบบไหนไม่มีปัญหา ก็ณปัจจุบันนี้ก็คือ พัฒนา ล่าสุด ดีขึ้นดีขึ้นนะพี่น้อง ใบไหนที่มันเบาก็ไปหาเหล็กหาแหวนเสริมตัวไหนมันชี้ขึ้นฟ้าตัวนั้นมันเบา หาแผ่นเหล็กเป็นอะไรเสริมหาน็อตใส่นี่นะ ใบร้อยสิบสามพันหกใบ ร้อยยี่ สี่พันหกร้อย ห่างกันพันหนึ่งลอตโต้ก็จะเจาะไปให้แบบนี้แหละเอาไปถึงก็ประกอบมีทำตำแหน่ง ไปให้สำหรับคนมีมอเตอร์ทำโครงสร้างเป็นได้ แบบนี้แหละ นะเผื่อใครสนใจเผื่อใครชอบเนาะไม่ต้องเสียเป็นชุดมันแพงนะ เป็นชุดมันก็แพง เอานะพี่น้องเผื่อใครชอบ ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ